แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมเนาะน่าจะเป็นวันพักผ่อนของใครๆหลายๆคนนะคะ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางย้ำเตือนทุกคลิปนะคะ ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้น เดี๋ยวมาเริ่มดูแนวทางกันเลยนะมิสเตอร์บอลนะคะรัฐบาลไทย 16 ตุลาคมเนาะ คนถามหาเยอะมากเลยนะเนาะแอดมินก็เพิ่งได้แนวทางมานะคะเนาะปกติมิสเตอร์บอลนี่เขาจะปล่อยประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนาะดึกๆหน่อย วันนี้พิเศษนะคะ ได้มาช่วงบ่ายเลยเนาะ แอดมินได้แนวทางมาก็เลยรีบมานำเสนอให้เลยนะคะเนาะอ่ะ ย้อนชมผลงานเก่า 2 งวดนะคะ 16 กันยายนสอบผ่านที่ 73 นะคะ ให้ตัวกลับเนาะล่างออก 37 แล้วก็ 1 ตุลาคมนะคะ ที่ผ่านมาก็ให้ 95 เหมือนกันเป็นตัวกลับล่างออก 59 สังเกตดูหลักร้อยนะ ของงวด 16 กันยายน แล้วก็ 1 ตุลาคมก็สอบผ่านนะคะพี่ๆเนาะดูหลักร้อยของเขา 6 มาทั้ง 2 งวดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดู 16 ตุลาคมนี้กันเลย เตรียมแคปเตรียมจดนะคะ ก็หลักร้อยนะคะของมิสเตอร์บอลให้มาที่ 605 705 805 607 707 แล้วก็ 807 นะคะ ให้โฟกัสที่หลักร้อยนะคะเนาะ รู้สึกว่าวันนี้ให้มาที่ 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ 6 7 แล้วก็ 8เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าหลักร้อยของวัน 16 ตุลาคมจะมี 6 หรือ 7 หรือ 8 ไหม แล้วก็รู้สึกว่างวดนี้นะคะ 16 ตุลาคมมิสเตอร์บอลให้เด่นมาที่ 0 2 ตัวเจาะให้ที่ 02 05 06 07 92 19 96 แล้วก็ 97 นะคะ 02 05 06 07 92 19 96 แล้วก็ 97 เนาะ ตัวเน้นก็คือปากกาสีแดง 2 เส้นนะคะ เน้นให้ที่ 05 แล้วก็ 07 เนาะ 05 นี่แอดมินก็ตามมาหลายงวดเหมือนกันนะ 05 09 59 นะคะ เป็นเลขที่แอดมินตามเนาะ 05 นี่ก็หวังให้มารัฐบาลไทยนะคะ น่าจะถูกใจหลายๆคนแหละสำหรับคนที่ชอบ 05 นะคะ ชื่นชอบตัวเลขไหนของมิสเตอร์บอลเนาะก็คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้นะคะ ตัวเน้นตัวชอบของมิสเตอร์บอลนะคะ ก็รู้สึกว่ามิสเตอร์บอลนี่เขาชอบส่วนตัวเนาะ 705 แล้วก็ 05 นะคะพี่ๆนะ 705 แล้วก็ 05 ชอบส่วนตัวครับ เขาว่ามาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ อีกประมาณ 3 วันก็น่าจะได้ทราบผลกันแล้ว ก็แอบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ติดลอตเตอรี่ไว้หลายใบหลายเลขมากเลยตอนนี้นะคะ <laughs> ซื้อตั้งแต่ต้นงวดยันกลางงวดแล้วก็ท้ายงวดไปเลยนะคะอ่ะ เฮงๆปังๆแล้วกันนะคะพี่ๆนะ โอเคไหมเอ่ยเดี๋ยวมาต่อด้วยแนวทางของชินจังจอมแก่นนะคะ อันนี้คนก็สอบถามเยอะเหมือนกันนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าไปนำเสนอตำราวของชินจังจอมแก่นแล้ว เขาสอบผ่านมาที่แบบเม็ดเดียวแข็งๆเลยนะคะเนาะแล้วก็มีคนถามหารัฐบาลไทยกันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ผลงานเก่าย้อนให้ชม 2 งวดนะคะ 16 กันยายนสอบผ่านเนาะที่ 26 ผลออก 662 เนาะงวดนั้นเนาะ ก็เป็นตัวกลับนะคะ แล้วก็ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาสอบไม่ผ่านนะคะ ผลออก 65 แล้วก็ล่าง 59 มาดู 16 ตุลาคมนี้นะคะ นายชินจังจอมแก่น ก็รู้สึกว่าให้เด่นมาที่ 3 ตัวเจาะให้ก็คือ 34 35 36 แล้วก็ 37 นะคะ 34 35 36 แล้วก็ 37 นี่แอดมินชอบแนวทางของชินจังก็คือเลข 35 นะคะพี่ๆเนาะ เพราะว่าคืนก่อนฝันนะคะ ฝันว่ามีคนมาบอกในความฝันเป็นตัวเลข เขาบอกว่าเลข 3 ตัวเลยนะ ที่เขาบอกมาก็คือ 359 นะคะพี่ๆนะ เขาบอกเป็น 359 แอดมินตื่นมากลางดึกก็รีบจดไว้เลยนะคะ กลัวลืมไม่ใช่อะไร 359 ซึ่งแอดมินก็เลยลองมาจับดู 59 มันออกไปแล้วเนาะ ก็เลยจับเป็น 3553 แล้วก็ 9339 นะคะ อันนี้แอดมินก็แบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือว่าอยากตามแนวทางรัฐบาลไทยของชินจังจอมแก่นก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยจ้า มาดูชุดตัวเลขของแอดสาวน้อยกันบ้างนะคะ ก็ผลงาน 1 ตุลาคมสอบไม่ผ่านเนาะ สอบไม่ผ่านไม่เป็นไรนะคะ ตามต่อเหมือนเดิมเพราะว่ามี สมาชิกให้แอดมินตามให้นะคะ 16 ตุลาคมแอดสาวน้อยให้เลขเด่นมาที่ 8 ชุด 2 ตัวเจาะให้ที่ 08 85 แล้วก็ 46 นะคะ มี 3 หางนะ 08 85 แล้วก็ 46 เนาะ 3 ตัวก็เจาะให้ที่ 608 แล้วก็ 108 นะคะพี่ๆ ถ้าคิดว่างวดนี้หลักร้อยมี 6 ก็ลองจัดดูนะคะเนาะ 608 นี้ก็เลขสวยเหมือนกัน รู้สึกว่าหลักร้อยนี้ติด 6 มา 3 งวดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่างวดนี้จะมี 6 ไหมแอดมินก็แอบลุ้นกลัวจะมี 6 มาอีกนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อที่ชุดตัวเลขของอาจารย์ไอติมเนาะ โอ้โห คุณแม่ไอติมคนสวยนะคะ รู้สึกว่า <laughs> ดูคลิปไลฟ์สดล่าสุดเหมือนบอกให้ไปดูสำนักอื่นก่อนนะคะเนาะ ก็ 1 ตุลาคมสอบไม่ผ่านนะคะ ผลออก 66559 นะคะเนาะ สอบไม่ผ่านไม่เป็นไรนะคะ แอดมินคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละ การให้แนวทางมันก็มีหลุด มีเข้านะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้าย้อนดูนะ ติดตามอาจารย์ไอติมมานาน ถ้าแกเข้านะ ถ้าแนวทางแกเข้าก็จะไลฟ์ติดต่อกันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าก็จะไลฟ์ติดต่อแบบไม่เข้าเหมือนกันเนาะ มาดู 16 ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ อาจารย์ไอติมเขาไม่ได้ปล่อยในหน้าเพจ หน้า TikTok หน้าอะไรนะ อันนี้แอดมินอยู่ในกลุ่ม VIP ของเขานะคะทุกคนเนาะ ก็ให้เลขเด่นมาที่ 5 ตัวเจาะก็คือ 51 53 13 ถูกใจแอดมินอยู่เนาะ 53 ที่แอดมินพูดไปช่วงต้นคลิปว่าแอดมินฝันว่ามีคนมาบอกเลขนะคะ ก็ชุด 3 ตัวเจาะของอาจารย์ไอติมให้มาที่ 315 นะคะพี่ๆเนาะ ลองไปพิจารณาดูนะคะเนาะ 51 53 13 แล้วก็ 315 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติมเด้อของแท้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ แอดมินนี่ก็ชื่นชอบอาจารย์ไอติมนะ แกเป็นคนน่ารัก เฮฮาดีไม่ค่อยเครียดนะ ขนาดแกโดนด่าบางที แกก็แบบเอามาเป็นเรื่องตลกก็มีนะ หรือว่าแบบแชทไปด่าคืนก็มีนะ อาจารย์ก็น่ารักดีนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้แอดมินเอามาฝากนะคะ เป็นป้ายทะเบียนรถแห่หลวงพ่อโตเป็นประเพณีรับบัวนะคะ ที่วัดบางพลีเนาะอำเภอ บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ทุกคนเนาะรู้สึกว่าถ้าแอดมินจำไม่ผิดของงวดที่แล้วของปีที่แล้วนี่ก็ออกทะเบียนรถแห่หลวงพ่อโตเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะเป็นงานประจำปีของเขานะคะ จัดขึ้นนะวันที่ 10ถึง18 แล้วก็มีรับบัวของวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ พี่ๆนะ เป็นงานประจำปีนะคะ ของจังหวัดสมุทรปราการ ลองค้นหาใน Google ดูก็ได้นะคะ หรือว่าไปที่เพจสมุทรปราการดูก็ได้เนาะแอดมินก็เลยเอามาฝากนะคะ 5805 นะคะ พี่ๆเนาะ5805 ทะเบียนรถแห่หลวงพ่อโตนะจ๊ะ โอเคไหมเอ่ย อันนี้แอดมินก็แอบตามนะ ปีที่แล้วก็ตามปีก่อนก็ตามตามทุกปีเลยนะคะ เลขทะเบียนรถอะเฮงๆปังๆนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้แอดมินเอามาฝากนะแคปหน้าจอไว้เด้อ ต่อด้วยแนวทางของแอดระเด่นนะคะ อันนี้ก็มีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้ตามให้เนาะ1ตุลาคมสอบไม่ผ่านนะคะ ผลออกที่6559 เนาะมาดูของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ในตารางเป็นเลขวินนะ รู้สึกว่าบนนะคะ จะเด่นให้ที่ 1 แล้วก็ 2 3 ตัวเจาะให้ที่ 815 517 612 527 แล้วก็ 915 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะคะ บนฟ้า 1517 1227 แล้วก็ 19 ล่างนะคะ ก็เน้นให้ที่ 24 26 28 23 98 แล้วก็ 68 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแอดเด่นนะคะแอดมินรู้สึกว่าแอดมินชื่นชอบ 2662 นะคะ ของแอดเด่นเนาะเพราะว่าจิ้มลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ต้นงวดนะคะ เลขนี้เนาะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะพี่ๆเนาะอันนี้ก็รัฐบาลไทยของแอดเด่นเดี๋ยวมาลุ้นกัน 16 ตุลาคมนะคะว่าเจ้าไหนจะสอบผ่านบ้าง เดี๋ยวถ้าเจ้าไหนสอบผ่านงวดหน้าแอดมินก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าเด้อสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ